สวัสดีครับ ก็วันนี้เรามีภาพอินโฟกราฟิกที่น่าทึ่งมากชิ้นหนึ่งอยู่ตรงหน้าครับ ชื่อว่าจิตคือพุทธะ หัวใจคำสอนหลวงปู่ดูลย์อตุโล
ค่ะ
ที่น่าสนใจมากเลยก็คือ มันนำเสนอแนวคิดที่แบบลึกซึ้งมากๆ ด้วยภาพที่เรียบง่าย แต่กลับทรงพลังมาก
อืม
มันแบ่งกระดานออกเป็นสองฝั่งชัดเจนเลยครับ ฝั่งหนึ่งคือปัญหา อีกฝั่งคือทางออก เหมือนกำลังจะบอกเราว่า เส้นทางทั้งหมดของการตื่นรู้อยู่ในภาพนี้แล้ว
ใช่เลยค่ะ
โจทย์ของเราวันนี้เลยไม่ใช่แค่การอธิบายภาพนี้ แต่คือการถอดรหัสการเดินทางที่มันนำเสนอ จากความสับสนวุ่นวายของการวิ่งไล่ตามบางสิ่งข้างนอก ไปสู่การค้นพบความสงบที่ซ่อนอยู่ข้างใน ที่เรียกว่าจิตหนึ่งเดียว โอเค เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าหัวใจของอินโฟกราฟิกชิ้นนี้นะคะ คือการชี้ให้เห็นความจริงที่มันสวนทางกับความเข้าใจของคนส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้
ครับ
โดยเฉพาะในคำสอนสายวัดป่าหรือสายปฏิบัติที่จะเน้นการกลับเข้ามาดูที่จิตใจตัวเองโดยตรง ไม่ใช่การออกไปแสวงหาจากปัจจัยภายนอก มันคือการเดินทางกลับบ้านที่สั้นที่สุด แต่ก็อาจจะยากที่สุดสำหรับหลายคนเหมือนกันค่ะ
งั้นเรามาเริ่มที่ฝั่งปัญหากันก่อนเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
จุดแรกที่ภาพนี้ชี้ออกมาคือ การใช้ชีวิตแสวงหาพุทธะ คือการหลงทาง ภาพประกอบนี่มันกระแทกใจจริง ๆ นะครับ
อืม
เป็นภาพคนกำลังสับสน วิ่งไขว่คว้าหารูปปั้นพระพุทธเจ้าที่ลอยอยู่บนเมฆดูเหมือนเป็นเป้าหมายที่สวยงามนะ แต่ก็ไกลเกินเอื้อม แล้วก็ดูเหนื่อยเปล่า
ใช่ค่ะ
มันสะท้อนภาพชีวิตสมัยใหม่ได้ดีเลยนะ มันเรากำลังวิ่งไล่ตามความสำเร็จ ตำแหน่งหรือความสุข ที่เราเชื่อว่าถ้าคว้ามาได้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น แต่ยิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อย
ใช่เลยค่ะ นั่นคือกับดักพื้นฐานที่สุดของการแสวงหาทางจิตวิญญาณเลย
ครับ
คือเรามักจะมองว่าการตรัสรู้หรือพุทธะ เป็นสิ่งของเป็นเป้าหมายที่อยู่ข้างนอกตัวเรา ต้องเดินทางไปแสวงหา ต้องไปพบครูบาอาจารย์
ต้องไปที่ไหนสักแห่ง
การกระทำแบบนั้นคือการวิ่งหนีจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว
อ๋อ
แก่นแท้หรือสภาวะพุทธะเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ปลายทางบนก้อนเมฆนั่นเลยค่ะ แต่อยู่ตรงจุดที่เรายืนอยู่ตอนนี้เลย การออกไปตามหาข้างนอกจึงไม่ต่างอะไรกับการหันหลังให้กับขุมทรัพย์ในบ้านตัวเอง
เพราะพูดว่าหันหลังให้ขุมทรัพย์ในบ้านตัวเองนี่เห็นภาพชัดมากเลย แต่มันก็มีปัญหาที่ซับซ้อนกว่านั้นอีกนะครับ
ค่ะ
ในภาพถัดมาเขาพูดถึงความคิดปรุงแต่ง และการยึดติดในรูปแบบและพิธีกรรม ภาพแรกนี่เหมือนภาพเอ็กซเรย์สมองผมตอนตี 1เลย
มีเฟืองความคิดหมุนตลอดเวลาคำว่าปลอมแท้ดีเลว วนเวียนไปหมด มันคือภาพของความฟุ้งซ่านที่สมบูรณ์แบบมาก
เป็นภาพที่ทุกคนน่าจะเชื่อมโยงได้นะครับ ในทางธรรมเราเรียกสิ่งนี้ว่าสังขารหรือความคิดปรุงแต่ง
สังขาร
ใช่ครับ มันคือโรงงานผลิตเรื่องราวในหัวเราตลอดเวลา เราไม่ได้แค่เห็น แต่เราตัดสิน เราไม่ได้แค่ได้ยิน แต่เราตีความ
อืม
นั้นคือภาพที่สองที่เป็นคนถูกโซ่ล่ามไว้กับโต๊ะหมู่บูชา
ค่ะ ภาพนี้ชัดมาก
คือผมเข้าใจเรื่องความคิดปรุงแต่งนะว่ามันเป็นปัญหาภายใน แต่ภาพเนี้ยมันชี้ไปที่สิ่งภายนอก ที่เรามองว่าเป็นเรื่องดีงามอย่างพิธีกรรม และบอกว่าสิ่งนี้ก็เป็นโซ่ตรวนได้เหมือนกัน
อืม
ประเด็นนี้มันท้าทายมากนะ เพราะหลายคนก็รู้สึกว่าพิธีกรรมคือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ และเส้นแบ่งมันอยู่ตรงไหนครับ ระหว่างเครื่องมือที่เป็นประโยชน์ กับโซ่ตรวนที่พันธนาการเรา
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เส้นแบ่งอยู่ตรงที่การยึดติดค่ะ
การยึดติด
ใช่ค่ะ พิธีกรรมคำสอนหรือรูปแบบการปฏิบัติใด ๆ ก็ตาม เปรียบเสมือนแพที่จะช่วยให้เราข้ามฝั่งจากความทุกข์ไปสู่ความสงบ
ครับ
มันเป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์มากในช่วงเริ่มต้น แต่ปัญหาก็คือเมื่อเราข้ามฝั่งมาได้แล้ว หลายคนกลับแบกแพเดินต่อไปด้วย
เหรอ
เพราะยึดติดว่าแพนี้ศักดิ์สิทธิ์ แพนี้คือสิ่งที่ดีที่สุด จนลืมไปว่าเป้าหมายคือการถึงฝั่ง ไม่ใช่การครอบครองแพใบนั้น
ครับครับ
โซ่ตรวนในภาพจึงไม่ใช่ตัวแทนของพิธีกรรม แต่เป็นตัวแทนของทัศนคติที่เรามีต่อพิธีกรรมนั้นต่างหาก ดังนั้นแก่นสำคัญที่ภาพนี้ต้องการจะสื่อก็คือ เครื่องมือทางจิตวิญญาณใด ๆ ก็ตาม สามารถกลายเป็นคุกได้ทันที ถ้าเราเริ่มบูชาเครื่องมือนั้น แทนที่จะใช้มันเพื่อสร้างอิสรภาพให้กับตัวเอง
โอ้โห บูชาเครื่องมือแทนที่จะใช้มันเพื่อสร้างอิสรภาพ คำมีคมมากครับ มันทำให้ผมนึกถึงเรื่องอื่น ๆ ในชีวิตเลยนะ
ค่ะ
เช่นคนที่หมกมุ่นกับแอปจัดการเวลา หรืออุปกรณ์ออกกำลังกายราคาแพง แต่สุดท้ายก็ได้ไม่ทำงานหรือออกกำลังกายจริง ๆ จัง ๆ สักที
ใช่เลยค่ะ
กลายเป็นว่าเราไปยึดติดกับรูปแบบจนลืมแก่นสารของมันไป โอเค ชัดเจนเลยว่าฝั่งปัญหาคือการที่เรามัวแต่มองออกไปข้างนอก และยึดติดกับรูปแบบ จนหลงลืมแก่นแท้ที่อยู่ข้างใน
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ถ้าทั้งหมดนี้คือปัญหา แล้วทางออกที่อินโฟกราฟิกนี้เสนอ ที่เรียกว่าการตื่นรู้จิตหนึ่ง มันคืออะไรกันแน่ครับ
ค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจคือ ทางออกที่เขาเสนอนั้น ไม่ใช่การทำอะไรเพิ่มขึ้นเลยนะคะ
อ้าวเหรอครับ
แต่กลับเป็นการหยุดทำในสิ่งที่ไม่จำเป็น และตระหนักรู้ถึงสภาวะเดิมแท้ที่มันมีอยู่แล้ว ซึ่งกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนาทั้งหมดนี้ ก็คือแนวคิดเรื่องจิตหนึ่งหรือจิตหนึ่งเดียวนี่แหละค่ะ
อืม
มันคือการเปลี่ยนจากการเป็นนักแสวงหาหรือ seeker มาเป็นผู้ตระหนักรู้หรือ awarer
งั้นเรามาดูกันที่ประเด็นแรกของฝั่งทางออกเลย อินโฟกราฟิกบอกว่า จิตหนึ่งเดียวคือพุทธะ
ค่ะ
ภาพประกอบเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สงบนิ่ง แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์เล็กซ้อนอยู่ข้างในอีกที พร้อมข้อความว่าไม่มีพุทธะอื่น ไม่มีจิตอื่นสรรพสิ่งและสรรพจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นี่คือการพลิกกระดานแบบ 180 องศาเลยนะ จากที่เคยบอกว่าการวิ่งหาพระพุทธเจ้าข้างนอกคือการหลงทาง ตอนนี้กลับบอกว่าพระพุทธเจ้าที่แท้จริงอยู่ข้างในตัวเรานี่เอง
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการตอบปัญหาข้อแรกโดยตรงเลยว่าทำไมการแสวงหาภายนอกถือเป็นการหลงทาง
อ้อครับ
ก็เพราะว่า พุทธะหรือสภาวะแห่งการตื่นรู้ ไม่ใช่บุคคลหรือสถานที่ แต่คือสภาวะรู้ตัวหรือ awareness ที่เป็นธรรมชาติเดิมแท้ของจิตเราเอง
ครับผม
มันอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา เหมือนท้องฟ้าที่อยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่ว่าเมฆฝนจะเคลื่อนผ่านไปมากแค่ไหนก็ตาม
อืม
การบอกว่าไม่มีพุทธะอื่น ไม่มีจิตอื่น คือการยืนยันว่าสภาวะรู้นี้เป็นหนึ่งเดียว ไม่ได้แบ่งแยก ส่วนประโยคที่ว่าสรรพสิ่งและสรรพจิตเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ก็คือการทลายกำแพงความคิดที่แบ่งแยกระหว่างตัวเรากับโลกภายนอกลงไป
ครับ
เมื่อเราเข้าถึงสภาวะนี้ได้ เราจะไม่ได้มองโลก แต่เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโลก
ฟังดูเป็นแนวคิดที่ลึกซึ้งและยิ่งใหญ่มากครับ และในทางปฏิบัติล่ะครับ เราจะเข้าถึงสภาวะที่ว่านี้ได้อย่างไร
ค่ะ
ประเด็นถัดมาในอินโฟกราฟิก เหมือนจะให้คำตอบไว้นะครับว่า เพียงแค่หยุดความคิดปรุงแต่งและการแสวงหา
อืม
ภาพประกอบคือคนนั่งสมาธิอย่างสงบ แล้วเฟืองความคิดที่เคยหมุนวุ่นวาย ค่อยๆ หยุดแล้วก็สลายไป แต่คำว่าแค่หยุดความคิดนี่ พูดง่ายแต่ทำยากเหลือเกินนะครับ
ใช่ค่ะ <laughs>
มันเหมือนการพยายามบอกตัวเองว่า อย่าคิดถึงช้างสีชมพู ผลก็คือเราจะเห็นแต่ภาพช้างสีชมพูลอยเต็มหัวไปหมด
จริงค่ะ
การพยายามหยุดคิด มันไม่กลายเป็นการสร้างความเครียดหรือการต่อสู้อีกรูปแบบหนึ่งหรอครับ
นั่นคือความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้นบ่อยที่สุดเลยค่ะคำว่าหยุดในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการใช้กำลังไปกดข่มหรือบังคับให้จิตว่างเปล่า ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ และจะสร้างความตึงเครียดอย่างที่คุณว่าจริง ๆ
ครับ
แต่หยุดในบริบทนี้หมายถึง หยุดวิ่งตาม หยุดต่อยอด และหยุดให้ค่ากับความคิดเหล่านั้น
อ๋อ
ปกติเวลาความคิดผุดขึ้นมา เรามักจะกระโดดเกาะมันทันที แล้วก็คิดปรุงแต่งต่อไปเรื่อยๆ จนกลายเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่เลยครับ
แต่การปฏิบัติที่แท้จริง คือการเปลี่ยนบทบาทจากนักแสดงที่เข้าไปอยู่ในเรื่องราว มาเป็นผู้ชมที่นั่งดูอยู่เฉยๆ
อืม
เห็นความคิดเกิดขึ้น เห็นมันตั้งอยู่ แล้วก็เห็นมันดับไป โดยไม่เข้าไปตัดสินหรือพยายามทำอะไรกับมันเลย เมื่อเราหยุดป้อนเชื้อเพลิงให้มันแบบนี้ เฟืองที่เคยหมุนอย่างบ้าคลั่งมันก็จะค่อยๆ ช้าลงและหยุดไปเอง เหมือนในภาพนั่นแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ มันไม่ใช่การหยุดคิด แต่เป็นการหยุดเล่นกับความคิด
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นคนละเรื่องกันเลย เพราะเราหยุดวิ่งไล่ตามสิ่งที่อยู่ข้างนอก และหยุดวิ่งตามความคิดที่อยู่ข้างใน สิ่งที่เหลืออยู่ก็คือสภาวะรู้ตัวที่สงบนิ่ง ซึ่งมันอยู่ตรงนั้นมาตลอด แต่เราไม่เคยสังเกตเห็น
ถูกต้องค่ะ
เหมือนในข้อความที่บอกว่า เมื่อหยุดการแสวงหาจะพบว่าจิตปรากฏหน้า เพราะจิตที่แท้จริงจะอยู่แล้ว มันไม่ต้องสร้างอะไรขึ้นมาใหม่เลย แค่เอาสิ่งที่บดบังออกไป
ใช่เลยค่ะ มันคือกระบวนการของการลดทอนหรือ subtraction ไม่ใช่การเพิ่มทอน addition
ครับ
เราไม่ได้กำลังพยายามสร้างความสงบขึ้นมา แต่เรากำลังรื้อถอนกำแพงของความวุ่นวายที่บดบังความสงบซึ่งมีอยู่แล้วออกไปต่างหาก
พอเข้าใจแบบนี้แล้วรู้สึกมีกำลังใจขึ้นเยอะเลยครับ มาถึงแนวคิดสุดท้ายที่สำคัญมากในส่วนของทางออกครับ
ค่ะ
นั่นคือ ธรรมชาติที่แท้จริงคือความว่างที่ไม่เปลี่ยนแปลง ภาพประกอบเป็นดวงแก้วใสที่สะท้อนแสงอาทิตย์ เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ว่างเปล่า พร้อมคำอธิบายว่า เหมือนกับหน้าต่างบานว่างที่ไม่มีอะไรเลย และไม่มีขีดจำกัดเสมอไป
อืม
เอาจริง ๆคำว่าความว่างนี่อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกกลัวๆนิดหน่อยนะ มันฟังดูเหมือนความไม่มีอะไรเลย ความว่างเปล่า หรือความโดดเดี่ยว
เป็นความรู้สึกที่เข้าใจได้ค่ะ แต่ความว่างหรือสุญญตาในบริบททางพุทธศาสนานั้น ไม่ได้หมายถึงความไม่มีอะไรเลยแบบสุญญากาศ
ครับ
แต่มันคือสภาวะที่ว่างจากตัวตนที่เราปรุงแต่งขึ้นมา ว่างจากอคติ ว่างจากการยึดติด ว่างจากการตัดสินว่าดีชั่วถูกผิด
อ๋อ
การเปรียบเทียบกับหน้าต่างบานว่างในอินโฟกราฟิกนั้นยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เราก็จะมองเห็นทิวทัศน์ข้างนอกผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริง
จริงด้วยครับ
แต่เพราะหน้าต่างมันว่างและใส มันจึงทำให้แสงและวิวภายนอกผ่านเข้ามาได้อย่างครบถ้วนตามที่มันเป็นจริง ๆ จิตของเราก็เช่นกันค่ะ จิตที่ว่างจากความคิดปรุงแต่งและอคติ จะสามารถรับรู้สิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงได้โดยไม่ถูกบิดเบือน
อืม
มันคือสภาวะของความตระหนักรู้ที่บริสุทธิ์ เหมือนกระจกใสที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปตามสิ่งที่มันสะท้อนเลย
โอ้โห คำอธิบายเรื่องหน้าต่างนี้ทำให้ทุกอย่างกระจ่างเลย พอฟังแบบนี้แล้วภาพรวมของอินโฟกราฟิกทั้งหมดก็เชื่อมโยงกันอย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ นะครับ
ค่ะ
เราได้เดินทางตามภาพจากจุดเริ่มต้นที่เป็นปัญหาของการวิ่งไล่ตามภาพมายาข้างนอก และการถูกจองจำด้วยความคิดปรุงแต่งและรูปแบบพิธีกรรมต่างๆ
อืม
ซึ่งทั้งหมดนี้คือต้นตอของความวุ่นวายในใจเรา แล้วก็มาสู่ทางออก ซึ่งน่าประหลาดใจตรงที่มันไม่ใช่การเดินทางไปไหนไกลเลย แต่คือการเดินทางกลับเข้ามาข้างใน เพื่อค้นพบจิตหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นสภาวะที่สงบ เป็นอิสระ และว่างจากสิ่งบดบัง ซึ่งจริง ๆ แล้วมันมีอยู่แล้วในตัวเราทุกคน
ถูกต้องค่ะ แก่นสาระสำคัญที่สุดที่แหล่งข้อมูลชิ้นนี้พยายามจะสื่อ ก็คือหนทางสู่ความสงบที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการพยายามเพิ่มเติมความรู้พิเศษ พิธีกรรมที่ซับซ้อน หรือประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นเข้ามา
ครับ
แต่มาจากการลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป นั่นก็คือ การปล่อยวางความคิดปรุงแต่งที่วุ่นวาย การหยุดวิ่งไล่ตามเป้าหมายภายนอก และการละความยึดติดในรูปแบบต่างๆ ที่เคยเป็นเหมือนโซ่ตรวนพันธนาการเราไว้
อืม
เมื่อเราสามารถลดทอนสิ่งเหล่านี้ลงไปได้ สภาวะเดิมแท้ของจิตที่เป็นอิสระ สงบ และสว่างไสวัย ก็จะปรากฏขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ต้องพยายามสร้างมันขึ้นมาใหม่เลยแม้แต่น้อย
เป็นการเดินทางจากความซับซ้อนไปสู่ความเรียบง่ายที่ส่งพลังมากครับ อินโฟกราฟิกนี้ชี้ว่าจิตที่แท้จริงนั้น มีอยู่กับเราตลอดเวลา เพียงแต่ถูกความคิดปรุงแต่งและการแสวงหาของเราเองบดบังไว้
ใช่ค่ะ
นั่นทำให้ผมเกิดคำถามสุดท้ายขึ้นมา ซึ่งอาจจะฝากไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับ ไม่ใช่คำถามว่าเราจะไปปฏิบัติอะไรเพิ่มเติม แต่เป็นคำถามของการสังเกต
ค่ะ
ว่าในชีวิตประจำวันของเรา มีการแสวงหาหรือการยึดติดเล็ก ๆ น้อย ๆ อะไรบ้าง ที่อาจกำลังบดบังจิตที่สงบของเราอยู่โดยไม่รู้ตัว
อืม น่าสนใจมากค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการเช็คมือถือตลอดเวลาเพื่อแสวงหาการยอมรับ การยึดติดว่าวันของเราต้องเป็นไปตามแผนเป๊ะๆหรือแม้แต่การยึดติดกับความคิดว่าฉันเป็นคนแบบนั้นแบบนี้
ค่ะ
แล้วมันจะรู้สึกอย่างไร ถ้าเราลองหยุดที่จะวิ่งตามหรือยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นดูสักอย่างหนึ่ง แม้จะแค่ชั่วครู่ก็ตาม เราอาจจะค้นพบอะไรบางอย่างที่อยู่ตรงหน้าเรามาตลอดก็ได้ครับ